สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดพิษณุโลก เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าโครงการทหารพันธุ์ดีที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถกองพันซ่อมบำรุงที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม อำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกโอกาสนี้ทรงเปิดอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาและกองทัพภาคที่ สาม นำอาคารโรงซ่อมเดิมมาปรับปรุงให้เป็นอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์แล้วเสร็จเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบด้วยห้องบรรจุภัณฑ์เครื่องบรรจุภัณฑ์และห้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่เก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ได้ถึง สามพันสองร้อย กิโลกรัมนาน สอง ปีเมล็ดพันธุ์ที่บรรจุซองเป็นเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานรวม สิบแปด ชนิดอาทิกระเจี๊ยบเขียวมะเขือเปราะเจ้าพระยาถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งบวบเหลี่ยมน้ำเต้าแตงกวากะเพราแดงมาจากโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่กองทัพภาคที่ สาม จำนวน สี่ หน่วยได้แก่โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กองพลทหารม้าที่หนึ่งโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสุริยพงษ์จังหวัดน่านมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด และโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลกกองพลพัฒนาที่ สาม น้ำหนักรวม หกร้อยสามสิบแปดจุดสี่เจ็ด กิโลกรัม สามารถบรรจุซองพระราชทานได้จำนวนกว่า สามแสนเก้าหมื่นสามพัน ซอง ในหนึ่งซองเมล็ดพันธุ์พระราชทานสามารถปลูกและขยายพันธุ์เป็นพืชผักนั้นๆได้จำนวนมากนำไปบริโภคได้อย่างปลอดภัยและนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ดีในช่วงของฤดูกาลต่อๆไปเป็นการสนองพระราชดำริในการผลิตและรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชสำรองไว้ใช้ในช่วงของการเกิดภัยพิบัติตามธรรมชาติหรือยามวิกฤตเช่นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมได้บรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานส่งต่อไปให้แก่โครงการทหารพันธุ์ดีสู้โควิด สิบเก้า นำไปปลูกช่วยเหลือกำลังพลครอบครัวทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีอุตรดิตถ์สกลนครสระแก้วและพิษณุโลกนอกจากนี้ยังให้ทหารที่ปลดประจำการนำไปปลูกและแบ่งปันให้กับชาวบ้านในชุมชนในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อนด้วย